รวม iPhone มือ 2 งบ 6,000 นิด ๆ วันนี้คัดมาให้เลือกถึง 5 รุ่นเลยค่ะ
เริ่มค่ะ
ที่รุ่นแรกเลยค่ะ น้องเป็น iPhone 12 นะคะ 64 กิก รุ่นยอดฮิต จอคม ใช้งานลื่น เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ iPhone ในคุณภาพราคาประหยัดนะคะ ออกเครื่องเพียง 4,065 บาทมาเป็น
ถัด
iPhone 12 Pro นะคะ 128 กิก รุ่นโปรวัสดุพรีเมียม กล้องจัดเต็มเป็นเครื่องศูนย์แท้ LL นะคะ ออกเครื่องพิเศษเพียง 3,465 บาทต่อด้วย
ต่อ
iPhone 12 Pro Max นะคะ 128 กิก ตัวท็อป 3 กล้อง จอใหญ่แบตอึด สายถ่ายรูปและสายทำงานห้ามพลาด ออกเครื่องเพียง 5,565 บาทใครที่ชอบจอใหญ่ห้ามพลาด
และ
iPhone 14 Plus 128 กิก หน้าจอ 6.7 นิ้ว ดูหนังเล่นเกมสบายตา แถมดีไซน์สวยมากเครื่องเพียง
ออก
6,265 บาทรุ่นสุดท้ายนะคะ
และ
iPhone 15 128 กิก สีพาสเทลละมุน ดีไซน์ใหม่ สเปคแรง ใช้งานยาวๆ ออกเครื่องแค่ 6,615 บาทเท่านั้นใครที่อยากได้
ใคร
iPhone งบหลักพัน แวะมาได้ที่ Tukta Service Store ชุมพรนะคะ มีให้เลือกครบจบที่ร้านเดียวค่ะ